สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงปักแรกของเดือนพฤษภาคม นั่นก็คือช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เรามาวางแผนกันนะว่าช่วงครึ่งเดือนแรกจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มีข่าวดีเรื่องใด มีสิ่งที่ต้องระมัดระวังในเรื่องใด การดูดวงนั้นก็เป็นเหมือนการวางแผนค่ะ เป็นเหมือนการไกด์ไลน์นั่นเองค่ะ เรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้และนำคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวของคุณเองได้เลยนะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ค่ะ ชาวกันท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันย์ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกันนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กันยายนจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ นั่นก็คือวันที่หนึ่งถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกันคะ ต้องอธิบายอย่างนี้ค่ะว่าดาวพระพุธนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ และไม่พอเท่านั้นดาวพระพุธยังถือเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของคุณด้วยนะคะ และในช่วงต้นเดือนของเดือนพฤษภาคมนี้ เป็นช่วงที่ดาวพระพุธนะคะ โคจรวิปริตโคจรผิดปกตินะคะนะต้องบอกว่า เรื่องของอารมณ์ เรื่องของเอ่อความคิดความอ่านของชาวลัคนาราศีกัน อาจจะหลงหลงลืมลืมบ้างนะคะ อาจจะขี้หลงขี้ลืม หรือมีเกณฑ์อารมณ์แปรปรวน เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ เดี๋ยวก็หัวเสีย เดี๋ยวก็หงุดหงิดอ้าวตอนเย็นมาก็อารมณ์ดีเนี่ยค่ะ ลักษณะนี้เขาเรียกว่าอารมณ์แปรปรวน ใครมาพูดอะไรนิดๆหน่อยๆ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าไม่เข้าหูคุณก็อาจจะเอ่อวีนหรือว่าอาจจะเมินไปเลยกับคนคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องพยายามควบคุมอารมณ์ รวมถึงถ้าชาวลัคนาราศีกันจะไปคุยจะไปเจรจากับใครที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าลูกค้าสำคัญสำคัญ ต้องทำการบ้านก่อนพูด ต้องทำการบ้านก่อนคุยนะคะ ไม่อย่างนั้นอาจจะทำให้คนฟังไม่ชอบคุณไปเลยก็ได้นะ ตรงนี้ต้องระมัดระวังให้มาก มีเกณฑ์ที่คุณจะเจอกับคนที่ไม่รู้จักกาลเทศะ หรือว่าพูดจาไม่รู้ความ หรือใครที่มารับปากคุณว่าเขาจะทำบางอย่างให้สุดท้ายก็ไม่ทำตามที่พูดนะคะ สั่งอีกอย่างได้อีกอย่าง สมมติว่าคุณเป็นหัวหน้าเป็นผู้บังคับบัญชา คุณสั่งงานอะไรลูกน้องไป คุณสั่งให้ทำอย่างนี้ ปรากฏว่าเขาไปทำอีกอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่มันมีอะไรหลายอย่างที่ไม่ค่อยได้ดั่งใจเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนของเดือนพฤษภาคมนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งดาวพระพุธจะโคจรเล็งลัคนาเรื่องราวต่างๆ ก็จะเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้น ดาวพระพฤหัสค่ะ ซึ่งถือเป็นดาวศุภเคราะห์ดาวใหญ่นะและดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณ และเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณ โคจรมาอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาและได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคค่ะ ดาวพระพฤหัสยังทำมุมเล็งไปที่เรือนกดุมภะเรือนการเงินของคุณ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะ ดาวพระพฤหัสมาอยู่ในเรือนเสีย แน่นอนว่าชาวลัคนาราศีกันย์ต้องมีเรื่องที่ต้องระมัดระวัง แต่เมื่อดูจากตำแหน่งแล้วเป็นราชาโชคนะคะ แล้วก็ยังทำมุมเล็งไปยังเรือนการเงินอีก เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีความรอบคอบในการใช้ชีวิต คุณก็มีเกณฑ์ที่จะเจอเรื่องราวดีๆ ได้โชคฟลุกๆ และได้การเงินมาแบบปังๆ ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ชาวลัคนาราศีกันย์มักจะเจอกับเรื่องราวที่มันทุกข์ก่อน เจอกับความยากลำบากก่อน ถึงจะสบายทีหลัง โดยปกติแล้วเนี่ยจะเป็นแบบนี้ซะส่วนใหญ่นะคะ แต่ต้องบอกชาวลัคนาราศีกันย์อีกประการหนึ่งค่ะว่า อะไรที่มันเคยผิดพลาด อะไรที่มันเคยล้มเหลว อะไรที่มันเคยไม่สำเร็จมาก่อนหน้านี้ อย่าไปฝังใจกับมันค่ะ อย่าไปเข็ดหลาบกับมันค่ะ อะไรที่มันผิดแล้วเราก็ทำใหม่ได้ เราก็เริ่มต้นใหม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นพยายามกระตุ้นตัวเอง พยายามมีไฟในตัวเองนะคะ อย่าพยายามท้อถอย อย่าพยายามหดหู่หรือหมดกำลังใจนะ ชาวลัคนาราศีกันย์มีเกณฑ์ที่จะได้เงินคล่องตัวมากยิ่งขึ้นในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ อย่างที่บอกไปว่าดาวพระพฤหัสเล็งไปยังเรือนการเงินนะคุณจะได้เงินจากองค์ความรู้ ได้เงินจากอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการสอน การถ่ายทอดความรู้ อาชีพที่เกี่ยวข้องกับแพทย์ทนายความ วิชาการ วิศวกร พยาบาล การสาธารณสุข จะมีมุมที่ดีที่ทำเงินทำทองให้กับคุณได้นะคะ ในเรื่องของการงานนั้น สมัยมองว่าดีเลยนะคะ ใครที่ตกงานหรือว่างงาน มีเกณฑ์ที่จะหางานได้ ยื่นใบสมัครได้ ใครที่เป็นนักเรียนนักศึกษาให้พยายามตั้งใจหน่อยนะคะ ในช่วงนี้ดาวพระพฤหัสโคจรมาเป็นมรณะแบบนี้อาจจะไม่ชอบอาจารย์หรือว่าเอ่อไม่ชอบอาจารย์ที่สอนหรือว่าไม่ชอบวิชาที่เรียน อาจจะมีบางครั้งบางช่วงบางอารมณ์ที่คุณรู้สึกแบบนี้ แต่ก็ให้พยายามมากขึ้นนะคะ แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จทางด้านการเรียนนะ แต่อย่าไปยึดถือคำพูดของใครนะคะ ในระยะนี้อย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆ อย่าให้อย่าให้ใครหยิบยืมเงินนะคะ แล้วก็ใครมาสัญญิงสัญญาอะไรกับคุณ อย่าไปเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเขาจะทำแบบนั้นให้เผื่อใจไว้ด้วย อันนี้ต้องเตือนชาวลัคนาราศีกันไว้นะคะ ดาวพระพุธโคจรวิปริตระวังถูกหลอกถูกโกง ใครมาชักชวนอะไรต้องพิจารณาไตร่ตรองให้รอบคอบให้ดีนะคะ ช่วงนี้ใครที่เข้ามาหาคุณน่ะไม่ว่าจะเข้ามาโดยเรื่องของการงานหรือเข้ามาจีบมาชอบเข้ามาโดยเรื่องของความเสน่หาต้องดูให้ดีนะคะว่าเขาเขาจริงใจกับคุณไหม นะคะหรือว่าเขาเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างหรือเปล่าเขาเข้ามามาหลอกลวงเรามาทำให้เราเชื่อหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นต้องรอบคอบเลยจริงๆในเรื่องของคนสมัยต้องเตือนต้องเตือนให้มากเลยนะคะว่าเป็นปัญหาหลักสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์เพราะบางครั้งคุณก็เป็นคนใจอ่อนเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดเกรงใจเกรงใจคนไม่กล้าปฏิเสธคนเนี่ยมันทำให้เกิดจุดอ่อนของชาวลัคนาราศีกันย์ขึ้นได้นะคะและในช่วงนี้ดาวพระพฤหัสโคจรมาอยู่ในเรือนมรณะอย่าทำอะไรที่มันเกินตัวให้พยายามทำอะไรที่มันพอดีตัวอย่าโอเวอร์เกินไปในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการเงินในเรื่องของการงานก็ตามแต่บางคนใช้เงินมือเติบอย่างเงี้ยนะคะก็อย่ามากมายจนเกินไปต้องรู้จักวางแผนการเงินด้วยนะคะแต่ดาวการเงินคือดาวพระศุกร์โคจรเสริฐในเรือนกัมมะค่ะมีเกณฑ์ได้เงินจากงานมีเกณฑ์ที่จะเกิดการค้าการขายมีเกณฑ์ที่จะเกิดปันผลกำไรกำไรมีความคล่องตัวเกี่ยวกับเรื่องของการงานดาวพระศุกร์เดินเสริฐในเรือนกัมมะตั้งแต่วันที่สี่พฤษภาคมนะคะหยิบจับทำอะไรก็ได้เงินมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ด้วยแล้วพอปลายเดือนอันนี้ขอพูดล่วงหน้าไปก่อนพอปลายเดือนคือวันที่สามสิบพฤษภาคมดาวพระศุกร์จะเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนลาภะและเป็นนรอุดมเกณฑ์อีกโอ้โหดียาวเลยค่ะทีเนี้ยการเงินการทองของชาวลัคนาราศีกันย์จะมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นใครที่เคยติดขัดใครที่เคยลำบากชักหน้าไม่ถึงหลังมาก่อนจังหวะนี้จะเป็นจังหวะที่คุณจะหายใจหายคอได้โล่งมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะสำหรับชาวกันย์ข่าวดีเกี่ยวกับด้านการเงินจะเข้ามาอย่างแน่นอนเงินเก่าเงินค้างคาเงินเคลมประกันเงินปันผลต่างๆที่คุณรอคอยมีเกณฑ์ที่จะได้รับนั่นเองค่ะเรื่องของความรักความสัมพันธ์ดาวปัตตนิโคจรเข้าเรือนมรณะมีเกณฑ์ห่างไกลจากคนรักค่ะอาจจะทำงานอยู่คนละที่คนละจังหวัดนานๆทีได้เจอกันแบบนี้ดีไม่มีปัญหาแต่ถ้าท่านใดที่อยู่ด้วยกันเป็นประจำมีเกณฑ์ที่จะห่างกันด้วยความรู้สึกก็ต้องพยายามเติมความหวานให้กันต้องพยายามประคับประคองอย่า อย่าพูดจาอะไรที่มันกระแทกแดกดันอย่าพูดจาอะไรที่มันจะเสียดสีหรือประชดประชันกันนะคะต้องใจเย็นๆให้มากและชาวลัคนาราศีกันท่านใดที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้อยากจะให้โฟกัสที่เรื่องของการเงินการงานไปก่อนนะคะเพราะว่าใครที่เข้ามาอาจจะนำความยุ่งยากใจมาสู่ตัวคุณด้วยนั่นเองค่ะคร่าวๆเท่านี้นะคะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกันทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ